เราจะสอนวิธีการโหลดไอ้นี่กัน แบบใช้ได้แบบปกติ มันเป็นแอปไว้โหลดมอดจาก เกมนึงอะ เกมนึงแหละครับเกมนี้แหละครับเกมนี้แหละครับผม มันโหลดมอดได้ทุกเกือบทุกอัน ถึงแม้เน็ตจะสั้นก็ตามก็ยังโหลดได้ แต่วันนี้เราไม่สามารถโหลดได้แต่ผมจะมาสอนวิธีการโหลด
คนอะไรก็มี
ทุกคนจะไปโหลดแอป
บอกว่าฉัน แม้ว่าจะบังเอิญและหัวของนายจะเป็นอย่างเดียวในตัวที่มีประโยชน์แต่ก็
This ไอแอปนี้แหละครับผม
นายแบบนั้นให้ฉันละก็
ทุกคนกดเข้าไปเลย แล้วจากนั้นกดโหลด ร
คิดว่าเขาขึ้นมั่ง เชื่อเลยว่าฉันหาเพื่อนรักให้สไปไม่ได้
ชอบของเองเลยเพเปิลฉันไม่คิดว่าเขาพร้อมจะมีเพื่อน
พูดถูกเพื่อนแท้ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะขอแค่ไฮไฟฟ์แล้วกอดกันเลยมันคือสายใยที่สร้างผ่านกาลเวลาความห่วงใยไว้ใจให้เกียรติ
รอไปเรื่อยๆรอให้มันโหลดเสร็จ
ใช่น่าเสียดาย
เวลมารอยแกะสลักหายไปไหน
รอยอะไรนะ
คนกำไลเธอน่ะฉันสลักวันครบรอบของเราเอาไว้ด้านหลังวันพฤหัส
เวลมาเราควรบอกเขา
ฉันขอโทษเฟรดฉันทำกำไลที่คุณให้หายเธอที่ได้มาจากที่เลดิสโลนอเวนิวและฉันคิดว่าคุณไม่รู้
คุณบ้าหรือเปล่าแมดิสโนอเวนิวอะไรโดนใจก็เลือกไปซื้อของในย่านช้อปปิ้งที่แพงที่สุดในเบร็อกกันนะปะโถเอ้ย
คือนั่นเป็นที่ที่แมรี่บอกว่าคุณซื้อมานี่
อ๋อนี่
โทษทีเฟร็ดฉันคิดว่านายคงไม่อยากให้ฉันบอกเธอว่านายเจอมาที่รถใต้ดินเนี่ย
เฟรด
เย้ยขอบใจนะ
ได้เสมอเฟร็ดนี่แหละเพื่อนแท้
มันก็สนุกอยู่นาน มันนานจังนะ ทุกคนผมขอซับตอนมันโหลดเสร็จ หลังจากที่รอเสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้ว นี่ต้องเข้าแอปไปกดสีส้มแล้วมันจะสอนวิธี ลองกดไปที่แว่นขยายตรงนี้ครับผม กดตรงนี้ แล้วจากนั้นให้พิมพ์ชื่อ ลงไป กดอันแรกก่อน ทุกคนจะเห็นอันนี้ใช่ไหม ใช่แล้ว กดเลย โดยกดอันที่ชื่อว่า ยุคไม่ใช่ดี คือ อัปเดต จนเลื่อนไปล่างสุด ล่างสุดแล้ว ทุกคนจะกดอันล่างล่างสุดแหละ อันล่าง ของรัสแลนด์ครับผม กดดาวน์โหลด ภาพยังโหลดได้อยู่นะครับผม กดตรงนี้ กดอีก รอมันดาวน์โหลดเสร็จ โอเค ใกล้ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว จากนั้นก็รอ มันจะขึ้นอย่างนี้ ทุกคนจุดกดอันแรก แล้วกดตรงนี้ครับผม กดตรงนี้ แล้วกดออก แล้วก็กดดาวน์โหลด เรียบร้อยแล้วครับ มันลังดาวน์โหลด ถ้ารอดาวน์โหลดเสร็จทุกคนสามารถใช้แอปได้เลยนะ โอ้เจ้าป้าบ้ายักษ์ จากนั้นขอตัดต่อให้มันโหลดเสร็จเลย หลังจากโหลดเสร็จแล้วห้ามกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับผม ห้ามกด ห้าม ไม่งั้นคุณจะเข้าแอปนี้ไป ทุกคนจะออกมาจากหน้าจอ ใช่แล้ว ทุกคนจะเห็นไอ้นี่ใช่ไหม ผมขอเอานี่ มาซ้อนกันเลย จากนั้น วิธีการโหลด เดี๋ยวผมจะไว้คลิปหน้า